โอ้ พี่น้องหมานคักพี่น้องปลา พี่ตะปลาพี่น้อง หาสบายดีพ่อพี่น้องพาพี่น้องพบกับพี่น้อง ชาวบ้านคอนดอนเดชนะพี่น้องเนาะ หาปูหาปลาพี่น้อง ไหลมองกูนะ พี่น้อง ชอนเนาะพี่น้อง พี่น้องชาวลอนเดชลอนคอนเนาะ โอ้ยมีแต่ปลาพี่น้องแต่เสียอ่อน ว่าซานพี่น้อง เบิ่งกัน หลายคัก ไหลบาทเดียวพี่น้องไป ขานปดนะพี่น้องเนาะ สะอ่อนนี่เนาะ พี่น้องทางลอนคอนเนาะ ลอนคอนลอนเดชเนาะไหลมอง เออ สะอ่อนเนาะเพิ่นพี่น้อง เพิ่นโอ้ย สนัดพี่น้อง ปาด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  หลายอุบาท โอ้ย พี่ดึกเนาะ สนัดถาดเลย โอ้ย ขนาดขนาดขนาด มันสาวขึ้นมาอีกพี่น้องโอ้ย สาวขึ้นมาอีกพี่น้องคุณ ปาดพี่น้องปาโท หอบขึ้นมาอีกแล้วคุณ ปาดปาดปาด โมเบิดมือว่าพี่น้องปลด พี่ อ้าย โมปลดเบิดมือบ่เนี่ย ขนาดพี่น้อง บ่ต่ำกว่าร้อยโลเลยพี่น้อง ลำดับร้อยโลนะ ขนาดขนาดขนาด บรรยากาศลำเลาะไหลหมอก พี่น้องทางบ้านลอนค้อนดอนเดชฮะเนาะ สนัดถาดเลย หลายคัก ร้อยโลเอาบ่อยู่ดอกเพิ่นว่า เออ ดึกดึก บ่ทันได้สุดมองได้เพิ่นว่า ยังมีมาเรื่อยๆอยู่ โอ้โห ฮะ เด็กแท้พี่น้อง หลายคัก ยังมีมาอีกพี่น้องว้า สนัดพี่น้อง ยังมีมาเรื่อยๆเพิ่นว่าตาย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 อ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย